สวัสดีครับเพื่อนๆโซเชียลและชาวจักรยานครับผมครับลือช่อง Kittipott channel ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่นี่ครับ
น้ำตกธาราสวรรค์
น้ำตกธาราสวรรค์นะครับ วันนี้ก็
อยู่ที่ไหนนะครับน้ำตกนี้
อำเภอควนกาหลงครับผมนะครับ บ้านพลุบ้านพลุนะครับวันนี้ก็จะปั่นสำรวจเส้นทางนะครับ จากน้ำตกธาราสวรรค์นะครับ เดี๋ยวก็จะไปผ่าน และชุมชนผ่านไปออกแถวไร่สมบูรณ์นะครับ
ชุมชน
แล้วก็เข้าทางคลองมาม่า แล้วก็กลับมาเข้ามาสู่น้ำตกสายใจแล้วก็กลับมาที่น้ำตกธาราสวรรค์นะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยครับว่าวันนี้ทริปจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค let's go ก็ตอนนี้เราก็ปั่นมาจากน้ำตกธาราสวรรค์นะครับ ก็
ไอ้นั้นแกงเขามาก
เจอ รถ ขายไอติมนะพอดีนะครับก็แวะซื้อไอติมกินกันก่อนนะครับนี่ท่องเที่ยว
เอ่อ
ชุมชนนะครับธุรกิจชุมชน
มันทีมงานนะทัศน์เมื่อกี้ที่คุณไปถาม
ก็ไปไม่ถึงครับผม
อ๋อ
พอดีจะ
ได้ได้เดี๋ยวจะทำให้ครับ
<laughs> ออกขวาไปเดี๋ยว
เอออย่าห่าง นี่ไอ้เป็นโบนี่
ไปที่ไหน
ธาราสวรรค์ก็มาเจอทุ่งนานะครับ น่าจะเป็นข้าวไร่นะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับผมเอาดูนะหอมมากครับ ตอนนี้เราก็มาเจอเส้นทาง ที่จะเชื่อมไป จาก น้ำตก ธาราสวรรค์ ก็ข้ามล่องน้ำข้ามห้วยข้ามบึงนะครับ ก็มาเจอล่องตรงนี้นะครับ ดาวก็จะไปออกที่ ปากทางเข้าคลองมาม่านะครับ ผมก็จะลงไปแล้ว หลังไร่สมบูรณ์นะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โหน้ำใสไหลเย็น
มาเลยครับ พี่บ่าวผมคิดถึงพี่บ่าวมากเลยนี่ มาอยู่แกล้งผมนะครับมีแต่มีแต่สิ่งที่ดีกับพี่บ่าว เรียบร้อย
อ่าวันวันมอไหมครับ
ที่เดิมเลย
<laughs> พ่อน้องนนท์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยส่งดีว่ะส่งดี <laughs> พ่อน้องนนท์เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
กินรอดเลย
อีปิก
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยผู้นำเลย
เอาเลย
รู้จักอยู่ตรงไหนรักลายอยู่นี่
ไปไปเลย
นี่ครับอันนี้ครับ
น้ำตก สายใจ
โอ้ไปขัดข้างบนเมื่อกี้
ออนด้านล่าง
นัด เห็นไหม
มัน ไงสิ
สบายครับเทว